สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูไผ่กิมซุงนะคะ อายุ1 ปี ปลูกจากกิ่งแขนงนะคะ ตัดมาแล้วเอามาปลูกตอนหน้าฝน นำมาทั้งหมด5กิ่งนะคะ รอดอยู่กิ่งเดียวคือกิ่งนี้ พามาดูใกล้ๆกัน นี่ค่ะ มาดูตัวกิ่งแขนงของเขานะคะ นี่คือตัวกิ่งแขนง ที่เราตัดมาปลูก ไม่ใช่กิ่งชำนะคะ เขามีรากขึ้น กิ่งแขนงแบบนี้ค่ะ แต่ว่า ตัวกอของต้นแม่เขาอะ จะกอใหญ่ๆนะคะลำใหญ่ๆ เราก็ตัดกิ่งแขนงแบบเนี้ย เขาก็จะมีรากห้อยมา เราก็ตัดแล้วก็มาปลูกลงเลย ช่วงหน้าฝน ปีที่แล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยผ่านไป1 ปี ใกล้จะหน้าฝนแล้ว เราก็จะมาแต่งกอเพื่อให้เขาออกหน่อดีๆ ตัด ตัว ต้นแม่ทิ้ง คือต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ทิ้ง อันนี้ทิ้ง ตอนนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 ลำค่ะ มีทั้งหมด4ลำด้วยกันผ่านไป1 ปี แล้วก็ตอนนี้เจอฝนไป2ครั้งนะคะ พายุฤดูร้อน ก็จะออกหน่อมาอีก ตรงนี้ค่ะ แต่อันนี้ดูจะไม่สมบูรณ์นะคะ นี่งอๆไปแล้วก็อีกหน่อหนึ่งคือตรงนี้ อันนี้อาจจะออกมาสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยววันนี้ที่เราตั้งใจจะแต่งก็คือว่า เดี๋ยวเราจะริดกิ่งแขนงตรงเนี้ย ข้างล่างเนี่ยที่มันดูรกหูรกตานะคะ ตัดทิ้งให้หมด เอาให้อยู่ในระดับ แค่ ยังไม่ถึงเอวดีนะคะ เพราะว่า ลำต้นก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ แล้วก็ ตัดกิ่งแม่ทิ้ง ต่อต้นแม่ตัดทิ้ง แล้วก็อันนี้ตัดทิ้งด้วย1อัน กิ่งแขนงอันเล็กตัดทิ้งเลย ให้เหลือแค่3ลำไม่พอ 3ลำใหญ่ๆ 1 2 3 พอแล้ว นะคะ แล้วก็ตัดกิ่งแขนงที่รกๆข้างๆนี้ออกให้หมด นะคะ เดี๋ยวจะไปตัดก่อน แล้วก็ ตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ